อ่าลูกที่หนึ่งน้อยลูกที่สองชื่อนะเท่า นางลิกีบุเท่าลิกีนี่แหละชื่อสองอัน มีลูกสองคน
อ๋อ เพิ่นไปอยู่เมกา
ไปอยู่อเมริกาคอยในเป็นอันนั้นพอมันนั่นคอยเอิ้นลุงลุง อันป้าแปรคอยแม่เนี่ยนะ
อ๋อ
ผู้พรคอยเอิ้นลุงแปร
ตามหาหลานอันนี้เนาะฟังเว้านี่
ตามหาหลาน
หลานสาว
หลานสาว
แม่สุปาล้วนแม่ที่ตายไปนั่น
เออ อา
กับแปรแล้วตายไปแล้วอยู่น้ำ หลานสาวนี่แหละอยู่อเมริกา
เจ้าก็บอกนะแม่
อยู่กาลิฟอร์เนียมันอยู่
อยู่แคลิฟอร์เนีย
กาลิฟอร์เนีย
เออ
เออหักเลขโทรมันก็มีอยู่หันเห็นเบิดเนาะเรียกเคลื่อนมันอยู่ก็มีอยู่ในนี่
ปาล้วนบอก บอกนะแม่ส่งข่าวตายแล้วแม่
อืมๆ
ตายเบิดแล้ว
ล้วน
แม่
บ่เว้า
แม่ผู้นั้นอยู่บ้านพี่เสียชีวิตหมดแล้ว
เสียชีวิตหมดแล้วแม่มันเสียอยู่เชโน่นี้พอมันเสียอยู่น้ำลูกอเมริกาพูด
เออ อ๋อ
บอกแล้วแน่
ไปแต่เจ็ดสิบหก
ป้าล้วนน่ะตายแล้วบอกแล้วแน่
นางล้วนนั่นตายแล้วน้าสาวล้วนมันนั่นตายแล้ว
อ๋อโดย
มันเอิ้นน้าสาว
เราเป็นญาติกับแม่เด้ทางแม่แล้วนะ
แม่มันนั่น
อา
สิซะ
น้าสาวล้วนตายแล้ว
ๆก็คือเมียเจ้าบ่
เมียคอยนี่แล้วแม่เขานี่ตายแล้ว
เออ
อาๆชื่อนางสาวล้วนเสียชีวิตแล้ว
ล้วนโพธิราชคือกันนั่นแล้ว
อืม
ถ้าเอิ้นป้าบ่เอิ้นน้าสาวเนาะ
แต่ตาแปรเนี่ยเกินลุง ลุงแปร มันเชื่อเฮา ยังละเคยเป็นยังเขาไปจักแล้ว
บ่เคย
ลาวไปอั่นอยู่อเมริกานี่ไปแบบสาเหตุใด
เจ็ดสิบหก สาเหตุ
ตอนยกย้ายอพยพอิหยังหั้นบ่
เออไปศูนย์นาโพนี่นะตอนนั้น
อันนั้นแหละตอนเขาอพยพ
ปฏิการ
อืม
ขอนไปเอาอยู่ห้วยขาวนี่ บ้านเรานี่เอากลางคืนกลางเว้นแล้วไปเอา ชวนข่อยไปเขาก็บ่ไป
ไปตอนอพยพพี่น้องเอ้ย
อพยพเจ็ดสิบหกปีปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกไรผมจะปีสามสี่สิบปีผมจะ
สาม สี่สิบ สี่สิบปีพี่น้องสี่สิบกว่าปี
หกอืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นผู้อยู่อเมริกาอยู่แคลิฟอร์เนียหรือว่าย้ายบ้านย้ายเรือนแล้วบ่เราก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวนี้
เอ อมีเฮือนมันอยู่เลขโทรมันอยู่
เพราะว่าระยะการเพิ่นไปอยู่หั้นมันยาวไกลแหละ
อยู่นะครับ เลขโทร อยู่
อืมโดย
เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเพิ่นอ่านอยู่
อ่านอยู่บ่
เออ
เอาอยู่ทหารเนี่ย
และมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่หั้นนะเข้าไปส่องเบิ่งเนาะ
เออ
บางทีเพิ่นอาจจะย้ายบ้าน
เออรักว่าคือ
อะนะ
อืม
กันรักว่าคือกัน
อืม
แม่นไหม โทรหาเนี่ย
มีแต่ว่าให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนั้นช่วยแชร์เนาะ
นางแอแอโพธิราชบ่มันเอาใจนะ
พอได้ส่งข่าวเพิ่นอยู่ไส พ่อใหญ่เพิ่นอยากตามหาหลานอยากรู้จัก
นั่นแหละ
ยังมีชีวิตอยู่บ่ส่งข่าวส่งข่าวอยู่บ่
เออนั่นเนาะ
เออน่ะเพิ่นอยากรู้จัก
ถามหาแล้วว่าเฮ้ย
ลูกหลานก็ถามหาเนาะ
เอ้ยน้องลูกหลานถามหาเนี่ยยังอยู่
เออๆอยากรู้จัก
เราสาวล้วนตายแล้ว
ส่งข่าวว่าน้าสาวหั้นเสียชีวิตแล้วดนแล้วบ่
เสียชีวิตแล้ว ฮะ
เอ่อเลาเสียเฮิงปานใด
เราเสียสองพันสิบ
สองพันสิบพี่น้องป๊อสิบสี่ปีแล้วผ่านไป
เมียข่อยเสียสองพันสิบ สองพันสิบ มันว่าฮูปนี่ให้นะสาวล้วนเด้อ รูปนำบักมีรูปถ่ายบักใหญ่มันไปเบิ่งนางแอร์ดิแอร์เฮานี่นะ
เออ อ๋อ
อันนี้แอร์สดๆข่อยเว้ามึงสิจื้อข่อยหรือบ่จื้อแล้วว่าบ่จื้อก็อยา
เออ เจ้าอายุจักปีแล้วเจ้า
สี่แปดสิบ
แปดสิบเต็มนี่
แปดสิบปีนี่แหละแปดสิบเอ็ดสองพันห้านี่นะ
เออ เออๆโดยๆๆ
มันจังว่าไปยากมายาก
ไปยากมายากนะ
อืม
ก็เลยส่งข่าวหาลูกหาหลาน
ส่งข่าวลูกหลาน
เนาะพอได้รู้จักตามข่าวตามข่าวกัน
เออ คอยกันแน่ว่าในนั่นแหละผู้นางแอร์นี่เห็นแล้วอยู่น้ำโมมี่พูนนี่นี่แล้วเขาถ่ายแล้วน้ำ
เออ เจ้ารู้จักแต่ชื่ออั่นผู้หลานสาวนี่บ่
เออ
กับกับหลานน้อยหั้น
เออ
นอกนั้นเด้
แม่แม่
ผมบ่จักแล้วเฮ้ย
บ่รู้บ่
บ่ฮู้แล้ว
ผัวผัวเลาเด้จ้ะ
แม่นะ
ผัวเราก็จักเอาคนไทยจักเอาคนอเมริกาแล้วก็บ่จักหรือเอาเหล้าไป
อืม
ที่เราไปยังบ่ได้ฮอด
นำกันก็บ่จักแล้ว
ไปบ่มีผัวติ
เมื่อก่อนเราเคยส่งข่าวมาบ่
อืม
ห้วย
จนได้รูปแม่นบ่
ได้เงินโห
แม่นแล้ววะ
จนได้รูปบ่รูปนี้เราก็ส่งมาจากอเมริกาพู้น
เออฮูบเออส่งอเมริกาส่งบ้านบ้านเราบ่มีไปถามเอาน้ำเอ้ยน้องก็มีอยู่บ้านเราจังหมอจังเราบ่จัก
อ๋อ เพิ่นส่งมากับคนบ้านใกล้ที่เขาเขาเคยไปอยู่อเมริกา
เออ เอออยู่อยู่แคลิฟอร์เนียมันอยู่
อ๋อ อืมๆ
มีโหเลขโทรเลขหยังอยู่ในหันแล้วขอใจหมดล่ะบอกหมดล่ะ
ส่งมาแต่ด้นแล้วบ่เจ้ารู้จักบ่เจ้าเป็นลูกชะละ
อืม บ่ทัน
อันบ่จักหรอกมันอ่าน
ตอนยังน้อยตอนนั้น
มันเอ็น
ตอนส่งรูปส่งหยังมาได้
มันมันเขียนภาษาฝรั่งนะ
อืมยังน้อย
อ๋อ
เซเนวานี่ว่ามันมีหรอกเฟรสโนมันอยู่เท่าไรเท่าไรสามสี่เท่าไรมีหรอกอย่างนั้นก็อ่านเขาเขียนไว้เด้เขียนตาม
ยังน้อย
อ๋อ
ซองเขาส่งมา
เขียนใส่หลัง
ขอได้เงินสองเท่าไรสองร้อยดอลบ่
ลูกหลานส่งให้ได้
เออชุดนั้น
เออฝากมานำเขาเจ้าบัดนี้อั่นผู้ที่เดินทางมานี่เขารู้จักแล้วบ่อยู่เนาะผู้ผู้เอารูปให้เจ้านี่นะผู้ที่ส่งข่าวให้หว่างที่แล้วนี่
ว้ายมันก็สิจักแต่ว่าผมเอา
อืม
บดบ้านเราก็จักเราถามผมแอร์โพธิราชแอนตาแปแอร์ป้าไปเขาก็ให้รู้แล้ว
อันนี้ไว้ถูก
เอ้ยน้องเขาเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วอยู่นำบ่มี
เพิ่นบ่ได้ส่งข่าวบ่คนบ้านไกล
พอแล้วบ่จักแล้ว
เพิ่นก็บ่รู้หยังบ่เนาะ
บ่จักแล้วบาด
บ่จักซ้ำบัดนี้มันดนแล้วเพิ่นว่า
เอามันจักปีแล้วสามสี่สิบแล้วบ่จักพอนี่
สามสี่สิบปี อืม
เท่าสี่ก็ลบลงแล้วเจ็ดสิบหกหก
โอ้เนาะ
หกลบก็
นั่งลำบากบ่เจ้านี่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ็บแอวบ่
นี่ผู้ขายเจ้าเนี่ย
เหยียดโตอยู่พี่น้องนั่งนำเหยียดไปนำ
เจ็บแอวนะ
เอ้าลงวัดก็นั่งบ่ได้
เจ็บแอวพ่อใหญ่ ลงวัดลงวาอยู่บ่นั่งได้อยู่บ่
บ่ลงแล้วนะนั่งกระหมอบยากนั่งยั่งยากนะเฮ็ดแบบนี้
นั่งลำบาก เออ
ยกนักก็ยากเอาไปมาจิที
เงี่ยงไง
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ตายไป
อืม
โรคชราเป็น
บ่ได้
สนา
ปกติเนาะ
เอาแล้วบ่ติ
เฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยาน
อืม
ใครแต่หูตาดีและคันหูตาเสียนี่เต็กบ่คือคนน้อย
อืม บ่ตายังดีอยู่
ฮะ
แต่ตายังดีอยู่
ตายังดีอยู่หูได้ยิน
โอ้เคยได้ยินแล้ววะน้อยหนึ่งก็ได้ยิน
เออครับชนะ
ขับรถก็ได้อยู่
ยังขับรถจักรได้อยู่
ได้ครับ
ฮะ
ไอ้เลข
เก่ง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 
สองเลขสามนี่แหละได้แล้ว
อืมข้อย
เลขสี่เลขห้าโคนทางพิเชโนใส่เลขสี่ อันสี่สิบผู้อันแลนสี่สิบ
โอ้
ทางทางเดียวนี้
โดยโดยโดย
มันปัญหาว่าจะขึ้นขับรถมารถใหญ่ขึ้นมันจะได้ได้
หากะส่งข่าวหาท้าวปานนี้เนาะ
เออ ยังบ่ได้ยังบ่ฮู้จักเลยแต่ตะพรส่งมา
สองครั้งนี้
ลาว่าคำเขาส่งมาแล้ว เราสิ
มาบอกข่าวดอก
บอกเออคือเจ้าเว้าเราบอกข่าวให้เราเว้า
เราสิมาส่งข่าวให้คันได้ข่าวได้ข่าวคือกัน
อันนี้กันคำส่งมาก็บอกข่าวให้
คันเรารู้เราก็สิมาส่งข่าว
มันหักบ่อยากเห็นอยากเห็นแต่เลขโทรอยากให้เจ้าฟัง โทเท
เออ
โทรแล้วโทรบ่ติด
ราชมันรับเป็นนี่ ฮะ
โทรแล้วมื้อนั้นบ่ติด
หมอมันบ่ติดแล้ว
เออ
โทรกังเว้นไหน
คันมีเราก็สิโทรให้
เออ
โทรอีกหลายคนโทรเบิ่ง
เออ
หั้นนะ
โอ้ยมันเลขโทรอยู่เรือน
เออๆๆเดี๋ยวไปเอาไปเอาก็ได้เป็นหยังดอก
ไปเมื่อ เมื่อไป เมื่อบ่ได้บ่
อืมจั่งติดต่อหา
เมื่อเลขโทรใหม่บ่ละก็เดียว
เราบ่ได้เฮ็ดหน้าปกขึ้นเออ
อืม
ฮะเจ้าท่าจะดี
ได้เป็นหยัง
ได้เด้อท่าก็พอนี่
เออ
เอานี่นะก็เมื่อเลขโทรก็เดียวนี่
อยู่ดอก
อือ
เลขโทร